เหรียญนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เป็นเหรียญดี พิธีใหญ่ระดับประเทศนะครับ สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของก้างนาโคอีกครั้งหนึ่งนะครับกับพระเครื่องสายกรรมฐานพระเครื่องสายอิสานและสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีพระเครื่องของพระอาจารย์ใหญ่สายกรรมฐานนะครับมาแนะนำนำเสนอซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างดีชัดเจน และพิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่ระดับประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ออกที่วัดบวรนิเวศวิหารนะครับกรุงเทพมหานครในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับเหรียญรุ่นนี้ ลักษณะของเหรียญนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญทรงรูปไข่นะครับเป็นรูปไข่แบบนี้นะครับตรงกลางก็เป็นพิมพ์หลวงปู่มั่นนะครับหันหน้าตรงแบบครึ่งองค์นะครับแบบนี้นะครับ ข้างล่างนะครับระบุพระอาจารย์มั่นนะครับตรงนี้ก็เป็นดอกจันนะครับ ภูริทัตตเถระนะครับ ตรงนี้มีโค้ดนะครับนี่เป็นโค้ดนะครับออกโค้ดนะครับพิมพ์ด้านหลังนะครับพิมพ์ด้านหลังก็ข้างตรงกลางนะครับ เป็นรูปอัฐบริขารนะครับรูปบาทนะครับแล้วก็ล้อมรอบด้วยอักขระคาถานะครับแบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับเหรียญรุ่นนี้จะมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ เพื่อสร้างนะครับเพื่อสร้างพระประธานเพื่อถวายเป็นอุเทสิกาเจดีย์ ไว้เป็นที่ระลึกเคารพสักการะบูชา ในยามระลึกถึงองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ และจะได้นำมาประดิษฐานณวัดบ้านตาลตำบลโคกศรีอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร และ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช ได้ประทานพระนามพระประธานนี้ว่า พระพุทธชินบัญชรพรหมรังสีนะครับ และอีกอย่างนะครับเพื่อเทิดทูนเกียรติคุณแด่พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต โดยถวายนามพระกิ่งว่าพระกิ่งภูริทัตโตนะครับ ในพิธีนี้นะครับมีการจัดสร้างนะครับวัตถุมงคลนะครับ หนึ่งก็ เป็นเหรียญหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับเป็นเหรียญมีพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ นะครับสองนะครับพระกิ่งและพระชัยวัฒน์ภูริทัตโต สามรูปเหมือนหลวงปู่มั่นรูปเหมือนหลวงปู่แหวนและรูปเหมือน หลวงปู่ฟั่นนะครับอาจารย์โล สี่ เหรียญหลวงปู่แหวนนะครับเหรียญหลวงปู่เหรียญหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ และพิธีมหาพุทธาภิเษกสามวันสามคืนนะครับ พิธีเททองหล่อโลหะ เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยสมเด็จพระญาณสังวร เป็นองค์ประธานในพิธีเททองครับณ วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ กรุงเทพมหานคร และงานพิธีมหาพุทธาภิเษก สมเด็จพระสังฆราช เป็นองค์ประธานนะครับ จุดจุดเทียนชัย ณ อุโบสถ วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ กรุงเทพ ในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ รวมเกจิชื่อดังหมุนเวียนเข้าร่วมพิธี ปลุกเสกนะครับจำนวน แปดสิบเก้า รูป สำหรับเหรียญหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่จัดสร้างในรุ่นนี้นะครับ ก็มีเนื้อเงินนะครับ เนื้อนวะโลหะ แล้วก็เนื้อทองแดงลมน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวก็จะมีพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้าครับ พิมพ์หน้าหลวงปู่มั่นนะครับ แบบชัดๆนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ดวงตานะครับ ทั้งสองข้างนะครับ มีเม็ดในตานะครับ มีเม็ดในตาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เส้นสายอะไรคมชัดนะครับ นี่นะครับ ความคมชัดนะครับของเส้นพื้นผิวนะครับ เรียบตึงแบบนี้นะครับ ขอบนะครับ ขอบก็เป็นขอบยกขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ขอบเหรียญ ยกสูงขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ความคมชัดนะครับ ลักษณะของโค้ดนะครับ นี่นะครับ โค้ดเป็นตัวตอกลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวหนังสือนะครับ คมชัดนะครับ เป็นแท่งขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ คมชัดแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือก็ออกจะเป็น คล้ายๆผิวมะละหน่อยนึงนะครับ ตัวหนังสือนะครับ แบบนี้นะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับ ตัวขระอะไรเนี่ยครับ คมชัดเจนนะครับ เป็นแท่งนะครับ นี่นะครับ ตัวขระนะครับ บาทนะครับ บาทเครื่องอัฐบริขารนะครับ นี่นะครับ ติดชัดเจนนะครับ คมเด่นชัดนะครับ แบบนี้นะครับ พื้นผิวเหรียญนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นเส้นเสี้ยนนะครับ วิ่งเฉียงอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ พื้นผิวนะครับ เส้นเสี้ยน ทั่วเหรียญนะครับ วิ่งเฉียงแบบนี้นะครับ พื้นผิวนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ขอบนะครับ ขอบเหรียญตรงใต้หูเหรียญแล้วก็เป็นขอบโดยรวมนะครับ พื้นผิวนะครับ นี่นะครับ เป็นผิวมะระแบบนี้นะครับ ขอบข้างนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะนะครับ แบบนี้นะครับ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับ นี่นะครับ เบอร์ตัด ก็ทางฝั่งทางด้านขวามือของเรานะครับพลิกขึ้นมา จะเป็นตัดฉีกนะครับ ตัดฉีกครึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้มีรอยฟันเฟืองนะครับ ตรงกลางนี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณบริเวณไหล่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นรอยฟันเฟืองแบบนี้นะครับ นี่นะครับ โดยส่วนมากนะครับ จะตัดฉีกครับ ตัดฉีกครึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ จะมีรอยฟันเฟืองเป็นช่วงนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ก็จะมีตัดฉีกแบบนี้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ โดยส่วนมากจะตัดฉีกครึ่งนะครับเขาเรียกตัดตัดครึ่งนะครับ ฉีกครึ่งแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับ ครับ นั่นก็เป็นเหรียญพระอาจารย์ใหญ่สายกรรมฐานนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ เหรียญหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ที่มีการจัดสร้างเจตนาชัดเจนนะครับ แล้วก็มีการบันทึกการจัดสร้างไว้ชัดเจนนะครับ เป็นเหรียญดีพิธีใหญ่ระดับประเทศเลยนะครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ออกที่วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับคลิปนี้นะครับ กับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญพระอาจารย์ใหญ่นะครับ สายกรรมฐานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ วัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ มีความคิดเห็นยังไงนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือจะมาแนะนำกันได้เลยนะครับ มีข้อมูลอะไรดีๆ เข้ามาแนะนำกันได้นะครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะครับ ดูแล้วชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ